ต้องการสถานะ VIP ง่ายๆ ด้วยเงื่อนไขพิเศษจาก Capitalbear ดูคลิปนี้ให้จบ ก่อนจะไปรับฟังเงื่อนไขของการเป็น VIP วันนี้พี่อัยมีเทคนิคนะครับในการเทรดในเรื่องของการวางแผนการเทรด แน่นอนนะครับทุกครั้งที่เราจะเข้าเทรดเรื่องของการวางแผนการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อย่างหนึ่งนะครับที่เราจะนำมาใช้ในการวางแผนการเทรดก็เรื่องของเทคนิคนะครับในการที่จะเข้าทำนะครับจุดที่เราจะเข้าทำเราอาจจะเรียนรู้ในหลาย ๆ เทคนิคมาแต่ว่าณเวลานี้ที่เราจะเข้าเทรดในเซตนี้สมมุตินะฮะถ้าเราจะใช้เทคนิคไหน หรือว่าจะใช้ตัวช่วยอะไรนะครับ เราต้องยึดถือเอาสิ่งนั้นนะครับเป็นแผนการเทรดของเรา ถ้าเกิดเราเอาหลาย
Okay.
ๆ เทคนิคหลาย ๆ อย่างที่เราเรียนรู้มามาปนเปกันนะน้อง ๆ นะ มันจะเกิดความสับสนแล้วสุดท้ายนะครับ การเทรดของเราก็จะเกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็มันเหมือนการผิดแผนนะเราจะสับสนนะฮะไม่รู้จะเอาอะไรเป็นตัวยึดเหนี่ยวนะครับ ในการที่จะเข้าทำกำไรของเรานะครับ อย่างสมมุตินะครับพี่อัยจะเข้าทำด้วยสคริปต์นะครับ สมมุตินะฮะพี่อัยจะเข้าทำด้วยสคริปต์จาก Capitalbear นะครับพี่อัยก็จะยึดถือเอาสิ่งนี้เป็นหลักสำคัญ คือถ้าเกิดว่าไม่มีสคริปต์เกิดขึ้น ไม่มีเงื่อนไขเกิดขึ้นนะครับพี่อัยก็จะไม่กด แต่ถ้ามีเงื่อนไขหรือว่ามีสคริปต์นะครับ เกิดขึ้นพี่อัยจะเข้าเทรดทันทีนะครับ โดยที่ไม่มีความลังเลสงสัยนะครับ ตัดสินใจแล้วเราต้องรอรับผลมันนะครับ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นเรื่องของการบริหารเงินหน้าตักนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องบริหารเงินหน้าตักของเราให้ดีนะครับ มันจะช่วยให้การเทรดของเราไม่เกิดการสับสน และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องๆสำหรับในเรื่องของว่าการวางแผนการเทรดด้วยเทคนิคการใช้สคริปต์นะครับจาก Capitalbear สคริปต์ตัวนี้ชื่อว่า Cross Band Tactic นะครับ เป็นสคริปต์ฟรีจาก Capitalbear เงื่อนไขง่ายๆนะครับ น้องๆเพียงเติมเงินแค่ สามสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วส่งสลิปนะครับไปที่ ไลน์ at Capitalbear Thai นะครับ น้องๆจะได้รับสคริปต์ตัวนี้ฟรีนะครับ ในระหว่างที่เรารอสัญญาณสคริปต์นะครับ พี่อัยจะมาพูดถึงเงื่อนไขนะครับในการขอรับสถานะ VIP ง่ายๆนะครับ เพียงเติมเงินเข้าพอร์ตนะครับ จากปกติที่ต้องเติมที่ ห้าหมื่น บาท พิเศษครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เติมเงินเพียง สองหมื่น บาท และลงทะเบียนเพื่อแจ้งสิทธิ์ที่ลิงก์นี้นะครับ พี่อัยลงลิงก์มาให้ตรงนี้นะ น้องๆจะได้รับสถานะ VIP นะครับ ซึ่ง สถานะ VIP ดีอย่างไรนะครับ สถานะ VIP สามารถถอนเงินได้เร็วขึ้นครับน้องๆครับ มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะครับ คู่เงินก็เปิดมากขึ้น และก็การร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ จะได้หากได้รับรางวัลนะครับ จะได้รับรางวัลเพิ่มพิเศษในเรทของ VIP ครับ และใครที่ต้องการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเทรดนะ Capitalbear มีไลฟ์สดครับ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ในเวลาบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ ส่วนวันพุธนะครับจะปรับเวลาเป็นเวลา สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์แรกกันนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณ สคริปต์นะครับเกิดขึ้นนะครับ พี่อัยกดเข้าออเดอร์ sell น้องๆจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับ แต่เป็นแนวรับที่ ถูกทดสอบนะครับ แท่งเทียนลงมาทดสอบหลายแท่งมากๆแล้ว มีโอกาสที่จะทะลุได้เหมือนกันนะครับ ก็ อย่างที่พี่อัยบอกนะครับ เมื่อเราวางแผนการเทรดไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะเข้าทำด้วยเทคนิคของ สคริปต์นะครับจาก Capitalbear พี่อัยก็จะ กดนะครับ เมื่อมีสัญญาณสคริปต์เป็นลูกศร ชี้ลงนะครับ ให้เข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปพี่อัยกดลงทันทีโดยไม่มี เงื่อนไขนะครับ โดยที่ไม่ลังเลสงสัยนะครับ แพ้ชนะนะครับ ปล่อยให้เป็นเรื่องของ ผลของที่มันจะออกมานะครับ ส่วนเรื่องของ การบริหารเงินหน้าตักอะไรของเราก็ว่ากันไปนะครับ พี่อัยกดเข้าออเดอร์ไปแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับ แนวรับนี้เอาไม่อยู่นะครับ ก็ทะลุลงไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะผลของ สคริปต์นะครับ Cross Band Tactic นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูงอย่างที่พี่อัย บอกน้องๆไว้นะฮะ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับ จะมีโค้ชนะครับมาสอนเทคนิคลับนะครับ เปิดเผยในทุกๆเรื่องราวของการเทรดนะครับ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมแจกหนักๆ แจกไม่หยุดกับ Capitalbear นะครับในไลฟ์ทุกๆวันนะฮะที่พี่อัยแจ้งไปนะครับก็คือวัน จันทร์และวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งนะครับและวันพุธนะครับเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งใครต้องการที่จะ ขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ ไลน์แอดไปที่ Capitalbear ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ออเดอร์ที่สองกันนะครับออเดอร์แรกห่างจากออเดอร์ที่สองนี้นะครับประมาณสิบห้านาทีครับน้องครับเกิดสคริปต์เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับนี่นะฮะลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับเราจะกดเข้าออเดอร์ sell ในแท่งถัดไปนะครับเปิดแท่งมานะครับพี่อัยก็ กดเข้าออเดอร์ไปนะครับตามสัญญาณสคริปต์นะครับ ตรงนี้นะครับน้องๆจะสังเกตว่าเป็นเทรนขาลงนะครับมีการลด low ลด high ลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกิดสคริปต์ให้เราเข้าออเดอร์ sell ในเทรนขาลงก็ไม่ลังเลนะครับที่จะกดเข้าออเดอร์ไปนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับสถานะ VIP นะพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะครับน้องๆเพียงเติมเงินที่ สองหมื่น บาทนะครับจากปกติที่เราจะต้องเติมถึง ห้าหมื่น บาทนะฮะเติมแค่ สองหมื่น บาทแล้วก็ขอรับสิทธิ์ VIP ได้ตามลิงก์ที่พี่อัย แปะไว้ให้นะครับออเดอร์นี้ก็เข้าตามเทรนนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน้องๆตอนนี้ก็ แรงขายนะครับเทลงไปตามเทรนครับ นี่นะฮะ ก็น่าจะชนะสวยงามนะครับ โอ้โหนะครับนี่นะฮะ เรื่องของการเทรดนะน้องๆนะวิสุดท้ายดีดขึ้นไปเกือบถึงจุดเข้านะครับแต่ก็ ยัง win ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆรายละเอียดต่างๆนะครับน้องๆสามารถที่จะขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ at Capitalbear Thai ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณ Capitalbear อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับนักเทรดมาโดยตลอดนะครับพี่อัยก็คงต้องขอลาน้องๆไปแต่เพียงเท่านี้ครับน้องๆครับสวัสดีครับผม